ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Channel นะวันนี้ KP ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็น topic ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบ ระดับไหนเลเวลไหนก็แล้วแต่นะคะ เราจะมาดูว่า ความน่าจะเป็นหรือความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ มันจะไปต่อยังไงแบบไหนนะคะ ซึ่งมันก็จะสั้นๆ short ๆ กระชับนะคะ ได้ใจความนะ ก็จะมีอยู่3ไพ่นะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยว KP จะให้เลือกนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเลือกเนี่ยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ผู้น่ารักนะ <laughs> Euro Cake นะคะ ขอบคุณมากๆนะที่เป็น กำลังใจและเป็นแบบ แรง support นะคะ ให้ KP มี กำลังใจนะคะ ในการที่จะทำคลิปนะคะ ดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะ แล้วก็ รู้สึกว่าชอบนะ energy แล้วก็พลังงานของ KP นะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ KP ด้วยนะคะนะ แล้วก็นะคะปังปังปังนะคะ KP มีสินค้าเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่านอกจาก KP จะดูดวงด้วยเป็นหมอด้วย <laughs> ก็ยังมีสินค้าดีๆนะคะ หรือว่าสิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ KP นะคะทาลิปสติกนะคะ ของ KP เองนะคะ ซึ่ง มันมืดอะนะคะ วันนี้ทาลิปสติกสี น้ำตาลนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยใครอยากจะได้ ลิปสติกดีๆนะคะ คือไฟมันไม่ดีอะเพื่อนๆมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ มันก็จะไม่สว่างนะ เพราะ KP ขี้เกียจลุกไปเปิดไฟ ความขี้เกียจนะคะนะ คือเนื้อเนี้ย ตายแล้วฉันเป็นอะไรนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เนื้อดีมากนะคะ ใครสนใจอยากอุดหนุนอยาก support อยากลองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ KP เองนะคะ ที่มันดีมากๆเนี่ยนะคะ ราคาสมเหตุสมผลนะ3แท่ง550 บาทนะคะ คุณก็ add ไลน์นะคะนะ ก็ลองดูนะคะ แล้วใครที่อยากจะมีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากเป็นสาวฮอตนะคะ น้ำมันว่านสวนมารีมันตานะคะ หอมมากนะคะนะ เจิมที่หน้าผากตรงนี้นะ แล้วก็คือราคา 999 บาท ถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ คุณก็ไปซื้อผ่านเซเว่นนะคะ KP ร่วมโปรกับเขาอยู่นะ ก็จะมีที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันของ 7-Eleven นะ เพื่อนๆก็ไปเช็คดูนะคะนะ ก็จะได้ส่วนลดนะคะ ก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ benefit ในตรงนี้นะคะ แล้วก็สีผึ้งช่วยในเรื่องของคำพูด 1,999 บาทนะคะ ใช้ได้นานนานมากนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของ การเจรจาการค้าขาย การดีล การคุยนะคะ ใครที่ติดขัดอะไรนะคะ กับผู้ใหญ่ กับคนที่มี power นะคะ ให้เราเอาใบหน้าเรานะคะ แล้วก็คำพูดเราเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ย ให้ใช้สิ่งของเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันเป็น ตัวช่วยนะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์นะคะใครอยากได้ไพ่นะคะ KP บอกไปแล้วนะคะหลายรอบนะ690 บาทนะคะส่วนไพ่จะมีค่าส่งนะ40 บาทนะคะอย่างอื่นก็คือจะส่งฟรีเมสนะคะ ไพ่เนี่ยคุณจะเอาไปหัดอ่านก็ได้นะคะหรือว่าคุณจะเอาไปทำนายเองก็ได้เพราะว่าข้างหลังเขามี keyword นะคะก็คือสามารถนะคะใช้ได้ทั้งสองนะคะนะใครสนใจไพ่ของ KP นะคะก็ add ไลน์ใครอยากได้เสื้อนะคะก็ add ไลน์นะคะอยากได้อะไรก็แล้วแต่ add ไลน์อยากดูดวง add ไลน์นะคะ ดูดวงของ KP ก็จะมีอยู่2แบบนะคะเป็นแบบคลิปเสียงภาพไพ่แล้วก็แบบ call วิดีโอคอลนะรายละเอียด add ที่ไลน์นะแต่ว่าวันนี้จะไปทำคลิปแบบเร็วๆนะคะกระชับกระชับให้กับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะทราบนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหนนะอันนี้คือกลุ่ม1นะคะกลุ่ม1อันนี้คือกลุ่มที่2อันนี้คือกลุ่มที่3นะคะ1สีดำ2อันนี้นะคะ3อันนี้นะคะให้เพื่อนๆทำสมาธิแล้วเลือกนะว่าเพื่อนๆชอบอันไหนนะคะ1 2 3เป็นพู่กัน1 2 3ใครต้องการเวลาเพิ่มกดหยุดนะคะ1 2 3ไปดูกลุ่ม1นะเราจะไปแบบสั้นๆเร็วๆนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคนกลุ่ม1คนที่เลือกอันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะมันจะ เป็นยังไงต่อไปมันจะไปในทิศทางไหนนะดูเหมือนแบบทุกคนแหละจะตื่นเต้นนะคะว่ามันจะดีหรือไม่ดี <laughs> ความจริงแล้วไม่ต้องเชื่อไพ่หรอกนะคะเชื่อ เพื่อนๆเองนะคะแล้วก็เชื่อใน partner ของเพื่อนเองนะ มันเป็นแค่การ prediction เป็นการทำนายนะคะ อ่ะ Spirit Guide Please Tell Group Number 1 ค่ะ ว่า จะเป็นยังไงนะคะความ รักครั้งนี้นะความสัมพันธ์ครั้งนี้ passion KP ว่าเนี่ยเขาบอกว่า allow your heart and soul to sing with joy ถ้าเพื่อนมีความกังวลนะคะในการที่แบบไปไม่สุดกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาบอกว่าให้เพื่อนๆไปให้สุดนะแล้ว KP รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆปล่อยสุดนะใส่เต็ม max ใส่เต็มที่นะ KP รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้ดีมากๆนะคะมี passion มีความสุขมีแบบ รสชาตินะคะในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์จะไปได้ดีมากๆถ้าเพื่อนๆแบบใส่ใจใส่อารมณ์ใส่ เขาเรียกว่าอะไร ความห่วงใยลงไปนะคะใส่ให้สุดนะคะอย่าไปกักนะคะ เนี่ย engagement ขึ้นมาแสดงว่า แนวทางไปไกลๆเนี่ยไม่ต้องไกลๆหรอกยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะได้ commitment กับเขานะ ก่อนที่จะ commitment เนี่ยมันก็จะต้องมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะอยู่กับ เพื่อนๆหรือเพื่อนๆอยากจะอยู่กับเขาใช่ไหมอันนั้นก็คือ passion ซึ่งเคไปรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ nice แล้วก็ positive แล้วก็ Allow your heart and soul to sing with joy อ่ะก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นคิดบวก อย่าไป negative อย่าไปอะไรนะคะ KP ว่าไปได้ไกลมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คือ commitment แต่งงานอะไรกันอย่างนี้เลยนะคะ อีกใบหนึ่ง children บางคนมีลูกนะคะ บางคนก็คือมีลูกอะนะคะ ถ้าไม่มีลูกก็คือจะช่วยกันดูแลลูกนะคะ ถ้าสมมติว่าบางคนเป็นแบบ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือมีลูกติดอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีลูกจะช่วยกันดูแลลูกนะ เราจะมีความสุขมากๆในความสัมพันธ์จบแล้วก็ <laughs> จบแล้วปะ สามใบก็จบแล้วได้ไหม อีก3ใบแล้วกันนะคะ คือเอาให้แบบตื่นเต้นหัวใจให้แบบ <sighs> รู้สึกแบบกูจะได้รู้ว่าแบบไปทางไหนวะความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย อันนี้คือ trick คือ guideline นะคะ ในการที่จะไปต่อนะคะ โกรธกันก็หายนะ อย่าไปอะไรมากนะคะ ทำให้มันดีนะ แล้วทุกอย่างมันจะดี นะคะ Your love life is being affected by children ก็อาจจะพูดได้นะคะว่าคนกลุ่มหนึ่งอาจจะมีลูกหรือเขาอาจจะมีลูกหรืออาจจะเป็น pet เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ แต่คุณจะช่วยกัน หรือคุณอาจจะมีลูกนะคะกับเขาหรือเขาจะมีลูกกับคุณนะคะ คือไปได้ไกลอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสแล้วก็โกแล้วก็โตนะคะ เนี่ยไพ่ soulmate <laughs> ฉันหยิบออกมาเป็น soulmate นะจ๊ะ คุณก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่หรือคุณถามถึงเนี่ยเป็น soulmate ของคุณนะ ก็ทำอะไรไม่ได้จ้ะ คุณกับเขา meant to be นะคะ ก็คือเนี่ย message in the bottle ถ้าไม่ได้คุยกันนะคะ มันก็จะได้คุยกันไม่รู้ว่าอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะ ต้องมีการเคลียร์การคุยกันปรับความเข้าใจกัน อาจจะเป็นแบบ relationship long distance relationship ก็ได้นะคะ แต่มันต้องเคลียร์กันนะจ๊ะนะรักข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้ความอดทนนะ เนี่ย observer คือ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยต้องเอาใจใส่ต้องมีความแบบมองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ต้องสังเกตนะคะว่า ความสัมพันธ์มันไปทางไหน มัน drop ลงไหม เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะทำให้มันดีขึ้นนะ ที่สำคัญคือ passion passion นะคะสำคัญมากนะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งนะ KP ว่าเขา คนคนนี้นะ คนของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าได้แบบรักใคร ก็คือรักเพื่อนๆนั่นแหละ คนกลุ่มหนึ่งเขาก็จะแบบใส่ใจดูแลดี คือมันจะดูทุกอย่างนะคะ มันจะ fix ทุกอะไรที่มันเป็นปัญหาเขาจะแก้ไขให้หมดนะ เพราะว่า ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะคะนะ ยังไงก็แล้วแต่คนกลุ่มหนึ่ง KP ก็ต้องยินดีด้วยนะความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเป็น soulmate กัน แล้วก็คุณจะมีลูก คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้commitment แล้วมีความสุขไปตลอด ถ้าคุณแบบไม่ negative นะ ถ้ามีอะไรที่ต้องเคลียร์ก็เคลียร์นะคะ มีปัญหาก็ต้องเคลียร์นะ chop wood นะคะ ไพ่ทำความสะอาดไพ่ไม้กวาด คุณต้องเคลียร์นะคะ พอเคลียร์เสร็จคุณก็ allow นะคะ ตัวเองอนุญาตตัวเองให้มีความสุขนะ แล้วก็ไม่ต้องคิด negative นะคะสำคัญมากนะ ไม่รู้ทำไมนะคะ negative เนี่ยสำคัญมาก อย่าไปคิดถึงมันนะ อย่าไปคิดถึงมัน เวลาเราไปโฟกัสปัญหา ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นนะ อารมณ์แบบนั้นมันก็จะ มีขึ้นมาแล้วมันไม่ได้แบบสนุกอะนะคะเราต้องรู้เท่าทันนะเราต้องมีสตินะในการที่จะเทรน mind ตัวเองนะ ให้รับแต่ความสุขเท่านั้นแล้วจูนแต่ความสุขความประสบความสำเร็จความมั่งคั่งความ รวยเท่านั้นนะคะคนกลุ่มหนึ่งไปค่ะเดินต่อค่ะนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย see you ในคลิปจ้ะ สวัสดีค่ะคนกลุ่ม2คนที่เลือกอันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะมันจะไปทางไหนนะ เราจะมาดูกันนะขอไพ่ความรัก3ใบ แล้วก็ไพ่Wisdom Oracle อีก3ใบนะคะแค่นั้นจบนะเราจะมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนมันจะไปในทิศทางไหนนะคะมันจะไปแบบไหนมันจะไปยังไงนะ True love อ่าฮะ this is the romance of a lifetime เคพีรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆครั้งนี้จะเจอความรักแท้หรือเพื่อนๆจะรู้จัก ความรักแท้หรือเขาจะมาทำให้เพื่อนรู้จักรักแท้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความรักแท้นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เนี่ย very soon clearly decide what you want so that this come to you now เร็วๆนี้เพื่อนๆจะรู้นะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะจะเอายังไงจะไปทางไหนจะชัดเจนไหมจะอะไรยังไงไพ่ดีมากๆนะ True love ความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรความจริงความแท้จริงความถูกต้องนะคะ นะ จะเคลียร์เร็วๆนี้นะคะนะ ความรักของเพื่อนๆคือความรักแท้นะคะ นะ เร็วๆนี้จะได้เคลียร์และจะได้ตัดสินใจว่าต้องการอะไรนะทั้งคู่นะ Pay attention to the red flags in the world แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ย ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องลดความแบบกังวลนะคะลดความจับผิดลดความแบบ pay attention to the red flag ก็คือไปสนใจอะไรที่มันแบบว่าไม่มีประโยชน์อะมัน nonsense อะไม่ต้องไปทำนะคะอย่างนั้นนะคือเคพีรู้สึกว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าบางครั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ย จงแบบหัดให้ตัวเองแบบมองในสิ่งดีๆเคพีไม่ได้บอกให้ละเลยนะคะแต่พูดถึงว่าถ้าอะไรที่มันแบบไร้สาระไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปทะเลาะกันนานไม่ต้องแบบไปหาเรื่องไม่ต้องไปขยี้มันนะคะ คือเคพีว่าเขาค่อนข้างจะจริงจังความสัมพันธ์ของเพื่อนๆจะแบบ เป็นความรักที่แบบเพื่อนๆไม่เคยรู้สึกมาก่อนจะเป็นความรักที่แบบรักแท้รักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบ รักจริงๆอะรัก ไม่ต้องการอะไรตอบแทนนะคะรักไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวไม่ได้มี benefit ไม่ได้มีผลประโยชน์แต่มีความรักจริงๆนะคะ รักกันเข้าใจกันห่วงใยกัน Serendipity นะคะ ความรักของเพื่อนๆเนี่ย ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะสงบสุขนะคะ จะเข้าใจซึ่งกันและกัน จะ connect กันนะคะ จะแบบ เข้าใจแค่แบบ two of us อะไรอย่างเงี้ย KP ได้ยินเพลงนี้เลย ไปหาฟังนะคะ two of us นะ เพลงนี้นะ KP ว่าความสัมพันธ์จะสงบสุข จะแบบเหมือนแบบ reunion กับคนที่แบบ คนที่ใช่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าตอนนี้ยังแบบคลุมเครือไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีเนี่ย เร็วๆนี้นะคะ จะได้แบบ รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ เดือน 9 นี่แหละนะคะ 9 9 8บวก1เป็น 9 แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร lucky leaf เหรอ <laughs> จำไม่ได้ มันเป็นแบบ ใบไม้แห่งความโชคดีหรืออะไรสักอย่างนะคะ ซึ่ง KP ว่าคนนี้เนี่ยเป็นรักแท้ เป็นคนที่มีจิตใจที่รักกับเพื่อนๆแท้ๆ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่มีอะไรเจือปนนอกจากความรักแท้จริงๆนะ เนี่ย chaos and conflicts คือ 33 เป็น 6 6 ก็เป็นความรักอยู่ดี แต่ KP จะบอกว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอาจจะงงนะคะ อาจจะต่อสู้กับตัวเองด้วยแบบ โอเค ทุกคนมี pattern เก่าๆนะคะ มี old pattern มีความคิดที่แบบว่ามันติดฝังเรามานาน เราอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบคิดลบอะไรไว้ก่อนก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็น behavior หรือว่าเป็น habit ที่เพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนนะ คือถ้าทำแล้วมันไม่ได้อะไรที่ดีขึ้นมาเราจะทำทำไมนะคะ แบบ destroy ตัวเองเหรอ หรือว่าทำให้ตัวเองเครียดนะคะ อย่าไป ชินกับการที่แบบว่ากูต้องแบบหาความจริง กูต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร มันทำอะไรผิดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย เพราะเราไปโฟกัสแต่ความผิดความอะไรที่มันไม่สมควรที่เราจะ consume ไม่สมควรที่จะบริโภคมันนะคะ ความอะไรที่แบบไม่โอเคไม่ต้อง อย่างเช่นเขามาดีแล้วตัวเองก็ไป judge เขาเลยก็กลัวไว้ก่อนว่ามันจะมาหลอกกูปะวะอะไรเงี้ย เลิกคิดนะคะ เลิกคิดนะคะ ใครเขาจะไปเร็วอย่างนั้นหมดทุกคนนะคะ คือเคพีเข้าใจว่าป้องกันตัวเองแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวมันจะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีพลังงานที่แย่ แล้วเคพีจะบอกว่าไพ่ New Life ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อนๆหมดทุกอย่างนะคะ ทัศนคติพลังงานนะvalue ของชีวิตนะคะ การมองโลก mindset อะไรต่างๆ เพื่อนๆน่าจะมีชีวิตใหม่กับคนคนนี้นะคะ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใหม่ เปลี่ยนการพูด เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนการกิน เปลี่ยนทุกอย่างนะคะ เพราะว่า มันเป็นความรักแท้ที่ เพื่อนๆจะได้แบบในชีวิตเนี้ยนะคะ This is the romance of lifetime นะ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เขย่าหรือสะเทือนในสิ่ง อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีนะคะ ในตัวเพื่อนให้ออกไปให้หมดนะคะ คนคนนี้จะมาเป็น คนที่ทำให้เพื่อนๆแบบเข้ารูปเข้ารอย แล้วก็เพื่อนเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ที่ มันดีเลิศไปกว่าเดิมอีกนะคะ นี่ก็คือ แนวโน้มของความสัมพันธ์นะ ก็คือไม่มีอะไร ถ้าคุณไม่ ไปโฟกัสอะไรที่มันแย่ๆ แล้วก็ คือไม่เข้าใจนะคะว่าคนบางคนเนี่ยไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ดีแต่แม่งก็พูดอยู่นั่นแหละ แล้วก็โฟกัสมันอยู่นั่นแหละ <laughs> คือไม่เก็ตนะคะ มันก็ยิ่งจะทำให้แบบเราดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมานะคะ ก็ปรับนะคะ จูนขึ้นตัวเองให้มันดีๆนะคะ อย่าไปหาเรื่องนะคะ ในสิ่งที่มันไม่มีก็อย่าไป หามันนะคะนะ เราไม่ได้เป็นคนโง่นะ ถ้าเราแบบมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันมีเส้นบางๆอยู่ แต่มันจะกลับกันไหมว่าถ้าเราแบบพยายามหา อะไรบางอย่างในสิ่งที่มันไม่มีเนี่ย อันนี้คือฉลาดหรือโง่นะคะ ในการที่แบบสร้างเรื่องให้ตัวเองตลอดนะคะ อันนี้คือพูดขำๆนะ แต่มันจริงหรือเปล่านะคะ KP มีเจตนาที่ดีไม่ได้ว่าจะว่าใครนะคะ แต่พูดถึงว่าเราควรจะ seeking อะไรอะ happiness นะคะ มากกว่านะคะ สิ่งอื่นใดนะ มองแต่อะไรที่มันแบบจะทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขนะ อะไรที่มันทุกข์ใจทำให้เกิดปัญหาอย่าไปหาอย่าไปสร้างนะคะ นะหลีกเลี่ยงมัน บ๊ายบายค่ะ see you ในคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่ม3คนที่เลือกอันนี้นะคะ เราจะมาดูนะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะ ขอ 3 ใบนะคะไพ่Romance Angel นะ Make the effort. Get love is worth taking the step you're guided to take. แสดงว่าเขาอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย คือความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมันจะดีได้เนี่ย ต้องใช้ความพยายาม ต้องออกจาก comfort zone แล้วก็ต้องช่วยกันคนละครึ่งนะคะ เขาบอกว่า great love is worth taking the step นะคะ ความรักที่ดีเนี่ย มันคุ้มค่าที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ออกมาจาก comfort zone หรือว่าพยายามทำให้มันเกิดขึ้นน่ะนะคะนะ คือมันต้องปรับเปลี่ยนน่ะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ทำให้มันเกิดขึ้น engagement ว้าว ไพ่ engagement ขึ้นมานี่คือแบบไม่กลับหัวด้วยนะ KP ว่า คนกลุ่ม3เนี่ย น่าจะพากันแบบไปแบบ หรือจะมีแผนแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำอะนะคะ หรือจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือจะแบบตกลงปรงใจแบบไปด้วยกันแล้วนะคะ Your love life is ascending นะคะ to the higher level of commitment คือความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ย ยังไงก็ซีเรียสนะคะ กับคนคนนี้ยังไงก็ได้แต่งงานก็ได้แบบอยู่ด้วยกันนะ คือมันเป็นทีม มันจะเป็นทีมที่ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆ2คนแบบเข้าใจกันและร่วมมือกัน มันจะเป็นทีมที่ work มากๆอะความสัมพันธ์ของเพื่อนมันจะปังทุกอย่าง ถ้าเพื่อนร่วมมือกันนะ เข้าใจกันนะ เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างอะไรได้แบบหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความสำเร็จนะคะ ความสุขนะ ก็เขาถึงบอกนะคะ great love is worth taking the step นะคะ make the effort เนี่ย attraction in reverse แสดงว่า KP รู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะต้องเติม ต้องเสริมเนี่ย ก็อาจจะเป็นความหลงไหลคลั่งไคล้ในความดีและความ เป็นเขาของฝั่งตรงกันข้ามนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ หลงไหลใส่ใจเขามากขึ้นนะคะ เหมือนแบบ crazy เขามากขึ้น แล้วก็เขาก็ต้อง crazy เพื่อนๆมากขึ้นนะคะ Keep an open mind คือ KP ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแรกๆเพื่อนๆอาจจะไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะกับคนนี้นะ แต่ดันอะไรก็แล้วแต่นะคะ โชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะ มันกลับเป็นเขานะคะ เขาบอกว่า keep an open mind, your soulmate may differ from your usual type and expectation เห็นปะ คือคนคนนี้อาจจะ ไม่ได้อยู่ใน list ไม่ได้อยู่ใน spec หรือไม่ได้อยู่ใน type ที่เพื่อนๆต้องการ แต่ว่า KP ว่าเขาบอกว่าเป็น soulmate เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเปิดใจ ถ้าเพื่อนๆไม่เคย คือเอาเป็นว่าพูดอะไรเขาขัดหู หรือว่าเขาทำอะไรที่มันแบบไม่ได้เป็น ตามที่เพื่อนๆต้องการเนี่ย ให้เปิดใจไปเลย เพราะว่ามันจะดีนะคะ กับเพื่อนๆเอง Flexible universe <laughs> เพื่อนๆอาจจะต้อง open นิดนึงนะ แล้วก็ต้องยอมเขาบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าคนกลุ่ม3คุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่ยอม แล้วก็เหมือนประมาณว่าไม่ open เนี่ย มันจะต้องแบบ ทำอะไรสวนทางเนี่ย ไม่งั้นมันก็คงไม่ขึ้นมาใต้ไพ่แบบ make the effort ความรักของเพื่อนมันจะดีได้ มันต้องแบบออกมาจาก comfort zone อะ จริงๆ เราไม่ต้องถามว่าทำไมนะ เพราะว่า อาจจะมาทำให้เราโตขึ้น หรือมาทำให้เราแบบเป็นคนที่มี ไร้ข้อจำกัดอะ ไร้ขีดจำกัดอะนะคะ นะ เป็นคนที่แบบ เออ กูไปได้ไกลกว่านั้นอะ กูทำได้ ที่จริงก็ทำได้อะไรเงี้ย แต่ชอบแบบตั้งกฎให้ตัวเอง เพราะคิดว่ามันดีแล้ว ความจริงมันอาจจะไม่ใช่นะ mending ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆถ้ามีปัญหากันอยู่เนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะต้องช่วยกันอะ คือมันต้อง fix มันต้องแบบแก้ไขนะ อยู่ดีนะคะ เพื่อนๆกับเขายังไงก็ต้องแบบกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ทะเลาะกันเยอะนะคะ พยายามเยอะมากนะคะ เพราะว่า ความที่แบบไม่เหมือนกันอะนะคะ ทั้งคู่อะ อ่ะ อีกใบหนึ่งคือ a change in the will in the wind นะคะ ก็ KP รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาอาจจะมาเปลี่ยนเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอาจจะมาเปลี่ยนเขานะคะ ต่างคนต่างเปลี่ยน ต่างคนต่าง make the effort นะ แล้วความสัมพันธ์มันจะไปได้สวยมากๆ ถ้าสองคนร่วมมือกันเหมือนที่ KP บอกนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน แล้วก็ยอมรับในการแบบ ที่มันแตกต่างนะคะ แล้วก็ พยายามเข้าใจฝั่งตรงข้ามนะ แล้วพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ใจ crazy กับมัน พะนอพะนอมัน แล้วก็เหมือนประมาณว่า อยากจะให้มันโตอะนะคะ ประมาณนั้น คน กรุ๊ป3แล้วก็แถมให้อีก2 เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะแถม เนี่ย มันชัดเจนมากว่าคุณเป็น soulmate กันนะ ไพ่ soulmate ขึ้นมา แล้วก็ let go of control issue ย้ำเน้นเตือนว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหากัน คุณก็อาจจะต้องเคลียร์ มันต้องมีคนลงนะคะ ทั้งเขาและคุณนะ แล้วคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากๆ allow ให้ความสัมพันธ์หรือให้อะไรต่างๆเนี่ยมันไป มันไหล มัน unfold เป็นไปตามแบบธรรมชาตินะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะ คือเนี่ยอยากจะแถมเยอะๆเลยนะคะ Stay optimistic about your love life ให้คิดบวกนะคะ Positive thinking and faith will bring your romance wedding นะคะ ก็คือเหมือนที่ KB บอกจะได้แต่งงานกันนะคะ Healing family issue ถ้ามีปัญหานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า เป็นคู่รักกันเป็นคู่สมรสกันหรือว่าเป็นคนที่แบบว่า อยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะ ฮันนีมูนไพ่ฮันนีมูนขึ้นมานะหรืออาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มีลูกหรือมีปัญหาเรื่องแบบ Family มาก่อนนะคะการหย่าร้างนะคะหรือเป็นในเรื่องของครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ KP ว่า เนี่ยมันเป็นคนคนนี้โดยเฉพาะที่จะมา fix หรือจะเป็นคนที่มาช่วยเพื่อนๆให้แบบเพื่อนๆโอเคนะคะเนี่ย retreat ขึ้นมานะแล้วไพ่ past life ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายที่อยากจะแถมก็คือว่าเนี่ย someone from your past is returning to your life พูดได้นะว่าถ้าตอนนี้แบบเงียบกันไป เดี๋ยวก็ต้องกลับมาคืนดีกันอยู่ดี แล้วก็เนี่ย it is safe for you to love, open your heart to give and receive the highest energy of all ก็คือ อันนี้มันเป็นคนที่ดีที่สุดเหมือนแบบมัน match กับเพื่อนๆสุดๆแล้วนะคะ แล้วมันก็ปลอดภัยที่จะรักด้วย ก็คือ express your love เหมือนที่ KP บอกว่า attraction KP เข้าใจละเหมือนประมาณว่าให้เพื่อนๆหวานกันกว่านี้เหมือนตั้งแต่ตอนเริ่มแรกกันนะคะ เราอย่าไป expect แค่ให้เขาทำอย่างเดียวเราก็ทำคือเป็นคนเริ่มก่อน พอเขาได้รับเต็มที่แล้วเขารู้สึกดีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องทำกลับแน่นอน 100%นะคะ มันเหมือนกับการที่แบบเราช่วยเหลือใครบางคนแล้วมันไป touch ใจเขาแล้วมันแบบ มันได้ใจเขาอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับใครแล้วแต่การทำงานกับคนกันอะไรเงี้ย กับแฟนก็ใช้ได้พอเราได้ใจเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะ nice กับเรานะคะเขาจะหันด้านดีๆให้กับเรา ดังนั้นเราเริ่มก่อนไม่ใช่เป็นคนที่ดูเหมือนแบบดอยหรือว่าอะไรนะ แต่เราต่างหากเป็นคนที่เข้มแข็งเราก็รู้แล้วก็control ตัวเองว่าโอเค สิ่งไหนต้องทำแล้วเราเป็นคนกล้ามากๆที่จะทำมันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ บ๊ายบาย see you คนกลุ่ม3